ก็นึกว่าผู้ใดปาร์ตี้กันบ่ได้แท้เสียงสไลเดอร์สบายดีพ่อแม่พี่น้อง รวมทั้งเบิดครัวเรือนเรามีจักคนนับ มาจากสุรินทร์ก็สี่ อยู่ที่นี่ก็อ่าหกเป็นสิบ
มาจากสุริมาจากสุรินทร์สี่มาจากบ้านปังก็สี่น้องโตโน่
เป็นสิบสี่
แปดน้องกรสามสิบเอ็ด
อืม
สิบสองอ้วนสิบสามพ่อมัน
สิบสี่ยังวะ
สิบสี่เนี่ยเอื้อย
เออสิบสี่เรื่อย
ป้าตัวสิบสี่คน การมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตามันก็อบอุ่นดี พี่ๆทุกคน แต่ไปไปมามามันจะ อือหือ
เอากิน
อ่าเห็นบอก เริ่มสิระเบิดแล้วเด้ฮะ
แล้วละบ่วงใช่เนี่ย
ของน้ำของน้ำ
บ่วง เออบ่วง
คือใจสิขาดหาคนได้แค่หักแต่บ่ได้ห่วง น้ำ น้ำ
มันมาทีแล้วมันมาทางนี้พี่
อย่าไปฮื้อ
มันไปเลย
ย่อยถือเตานะก่อน
จอมแสบนี่กาดีใจอายเอื่อยมาก
ลุงสบายดีไหมลุงกัน
แมงกิจี้มันไปแล้วลูก
ปาดาว่าก่อนหน่อยจอมแสบไปไส
โอ้ย
โอ้ย เกือบแบนล้านแตกครับ พี่ดา
ขอบคุณคุณตาก่อนเร็ว
ขอบคุณคุณป้าลูกพอหาให้
เออแม่ที่หาไหนมาขอบคุณก่อน
อ่าเร็วๆขอบคุณคุณป้า
ที่ใช้
ที่ชื่อจุนให้เนาะ
อืม
ที่ชื่อจุนนะ
ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่ดาหลายๆเด้อที่เลี้ยงข้าวมื้อนี้ครับ
เบิ่งมันบ่ชนนั่นน่ะอะไร
มื้อนี้น่ะหิวข้าวแรง อื้อ จนสั่นแบบสามารถกินช้างได้เป็นโตพู้นแหละ
เฮ็ดเราเย็น
แล่นเข้าร้านอาหาร
มันยังบ่มีน้ำหมูกอง
น้อยเบอร์ดี้เบิร์ดบ่นี่น้อย
เบิ่งอยู่กัน
บรรยากาศ
เอาดีเขามาตีนนะ
เอาจริงครับ
นั่งให้
จะก็ว่าเอาเป็นแท้เด้อ
หวงใจเลยขอมาเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่ดา
เด้อ
ที่เลี้ยงอาหารหลานๆมื้อนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณที่เลี้ยงหมูกระทะ มื้อนี้กินน้อยๆไปก่อน
ขอบคุณอะไรเด้อพี่ดาที่เรียกมุกกระทะอันเรียกคนนั่นเด็กๆละลานเนาะขอให้ซื้อช่วยรวยๆนะพี่ดาเด้อหมดจอมเจอกันนะพี่
เรียกขวัญสรุปแล้วเรื่อยเรียกขวัญซุมน้องพี่แหละพี่ดาเพราะว่าหลานๆน่ะมันบ่รู้เรื่องรู้ราวอิหยัง
แม่น อืมซื่อๆอยู่
มันฮอดบ่อยากมาซ้ำ
ไปพูกกะไปพูกกะหนาบูดุนบุกเลย
อืม อืม
มื้อเช้าเนี่ยอ้าวกูเซ็งขาดกูจะไปเมื่อขาดมา
เฮาน่ะว่าให้แม่น้องเทนเมือน่ะว่าไปฟังสถานการณ์ก่อนว่า
ออกไป
บัดแล้วเพราะว่ามันบ่หยุด
เออมันเศร้าแล้วบ่หู
ล้างมือได้นะจะพักนะ เออ สูเอาผักใส่ผัก เออ เอาผักใส่กระทะ
ให้พาเห็ดนะ
อืม
ให้พาเห็ดนะลูก
อืม
บ่ต้องปิดลูกบ่ต้องปิด
อืม
ปิดหยังมันก็เห็นหันกันเลย
อีหยังป่าซอย
เอาซ้ำนั่นแหละลูกเอาซ้ำนั่นแหละ
เออใส่โลก
เพิ่นปิดอันนั้นเพิ่นปิดกะหล่ำลงใส่หม้อ
อืมอืมแล้วล้างมือแล้ว
คือใจ
มือเจ้าบ่ได้เปื้อนแต่ว่า
สิขาดคา
เจ้าบ่ได้ทาแป้งบ่
ให้แค่ฮักแต่บ่ได้
ทาแป้งโอ้ทำมันสิหอม
จำสิแค่ กะหล่ำชุบแป้งทอด
ไผทาแป้งนะ
ไปทาแป้ง
วะ
หยิบลงลงมานั่งตีวงเร็วเร็วเร็ว
ดีวงเร็วๆล้อมวงแล้ว
หอมจังเลย
ได้ราคาพอ
มึงดูผู้คนนะ
นี่
นี่แค่ครอบครัวนะ บอกมันหลายโพดกะสิไล่พี่น้อง
เรื่องที่สอง
พี่น้องให้ไล่ภายในออกจากบ้านนี้ คนแรกต้องเป็นอีเอื้อยค่ะ
ห้า นี่คนแรกยกมืออยู่นี่
คนต่อไปน่ะเป็นมึง มึงบ่ต้องโยก สามโตสู้ขนาดนี้ หนีจากบ้านกูเดี๋ยวนี้
โอเคเก็บเครื่องโน่ ก่อนจะหนีก็ต้องกินอิ่มอยู่อุ่นก่อนค่ะ
กูไปสวรรค์กูละตกใจย่านขาไฟมานี่
พอแล้วไม่สีข้าง
กูจะตาเหลือกอยู่กับขาไฟ ชานมหิว ชานม
เออได้แม่เห็ดเองลูกได้แม่เห็ดเอง ขาเต้า
เอาให้เด็กน้อยมันกินก่อนอ่ะ สวยหน่อยได้ใส่น้ำจิ้มเด้
ท่านอน สังเกตท่านอนของอีชานม
กินเลยเหรอป๋า
น้ำสิเอาตัวนี้ป่ะเอาว่าปีกเป็ดนี่
มีปีกเป็ด แล้วก็ มีกุ้ง แล้วก็มีหมู
น้ำสิเอายัง
เอ๊ะ โอ้ยุง
เออกินหมูกระทะกันนั่งคือ มันก็ตื่นเต้นเลยอ่ะมาก
อืม ตื่นเต้นว่าวก็บ่หยุดเลย
ต้มก็เป็นได้ก่อน
จะหน่อยภายมันสุก เอาทานอันนี้เอาทานสเต้าไว้เด้อ เอาน้ำได้อย่างได้บ่วงหรือยังลูก
จีบได้ร้อยจีบใช่ไม่ได้ก็จีบ
ไม่ต้องใช้หรอ
อ้าวเด้อเอาลงมาเด้อ
อันยังนมมันบ่นี่นะเลยยัง ข้าวมันน่ะ
ใครอยากต้มก็เอาลงเลย ไม่กินกันแล้วนะ ฮะหมูนี่ จีบเลยใครอยากจะได้
ใครอยากกินกุ้งเอากุ้งลง
ไปไปนี่เนี่ยเอื้อยนั่งอยู่นี่
ล่าสุดนะคะ
เจ้าห้องบ่
พี่น้องเอ้ยสองคนเข้ามานั่งเต็มกล้องหนูเบิดเลย
สบายดีป่าลุง
มามาหากินกับหามา
ล่าสุดค่ะหนู
มา
อันนั้นเป็นอย่างน้ำจิ้มหรือมันหยังเอามา
ได้จับขาแล้วนะคะ
เดี๋ยวมันชุกเลยนะ
เอาลงมา
สดิ้งบ่ได้อันบ่ได้ใส่แล้วส้มเป็นอย่างนี้
พี่น้องรู้นะที่บอลอีแม่ได้ค่ะ
จิ้มนั่น
เป็นมันไอ้มินบ่ต้องเฮ็ดไอ้มิน
เด็ดขาด
ใส่
ถ้าให้แม่เฮ็ดให้
บ่ได้ อันนั้นหรอวะ
ใครเสียวกุ้งก็เอาลงแต่ก็เอาลง อ่าเอา เอากระซ้ำไปประเทศมั้ยตั้งให้สวย
ข้อยน้ำตาสิหลับละ ง่วงนอนพี่น้องเอ้ย บ่ได้นอนเมื่อคืนนี้ ง่วงสิหลับแล้ว
อ้วนมึงอะหน้าโคตรหน้าโคตร
เออเดี๋ยวประเทศ
ทำใจ
โดยโดยเก่ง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 
โอ้หน่อยมันคือเก่งใช่ไหมงั้นจะกินกุ้งแล้วจะกินหมูกระทะ ป้าดา ป้าดาเอ้ยเจ็บเป็นว่าเป็นร้านเจ้าเนี่ยกุ้งบ่กินกินหมูกระทะจะกินยังก่อนงั้นจะกินยัง กินหมูตะ ใครเรียกหมูกระทะ
เลี้ยงหมูกระทะอ่ะขอบคุณคุณป้า
ป้าดา
ขอบคุณคุณป้าอะไรด้วยค่ะ
อ่ะน้องน้ำน้องเทนน้องมินขอบคุณป้าดาลูกขอบคุณคุณป้ามากๆนะคะ
ขอบคุณคุณป้ามากๆ
ที่เลี้ยงหมูกระทะ
ทุกทุกทำกระทุก
ที่เลี้ยงหมูกระทะ
ทุก
บ่ถูกนะบอก
ขอบคุณหลายๆค่ะป้าดาที่เลี้ยงกับหมูกระทะหนู
น้องพูดดี อย่าอาย
ขอบคุณค่ะ
รอบหน้าเรียกมาอีกด้วยค่ะ
ป้าดาบอกว่าป้าไม่ไหวแล้วปวดหัวแทน
ยังได้พอพริกให้
ขอบคุณคุณแม่ดาคนสวย
พี่ดาขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ขอให้กิจการรุ่งเรือง เงินไหลนองทองไหลมาครับพี่ดา
มาถูกแล้ว
น้อยๆๆๆเสียงตู้เลยนะ
พี่ดาก็คอยซัพพอร์ตน้องๆบ้านสีเขียวมาตลอดเนาะ บ่ว่าสิเป็นเวลาเราขายข้าวโพดไลฟ์สดขายข้าวโพดเพิ่นก็เหมาไป
เป็นยังอ้วนเนาะ
เอาน้ำมาไหมลูกกระดูกหมูเนี่ยไหมคือบอกเขาเมื่อกี้
ไปแบบ
หลายๆอย่าง
ป้าเบนให้เด็กหน่อย
จนเราบ่จื่อหลายหลายอย่างโพด
มันดีลูกมันดีมามาพอ
อยากนอนเด้สิไปหานอนก่อนเด้อน้ำบ่อาบหัวมันดอก อาบแล้วมื้อเช้านี่
มาที่ต่อคลิปนะ
อ่ะอ่ะ
ถ่ายไหม
อะไร
ถ่ายไหม
ยุงเหรอ
ถ่ายอยู่
เอาเรื่องคือ
ระวังยุงกัด
อ้วนโน่
โอ้ย
ของเทนได้ซะ
คุณน้ามาถ่ายมาคลิปนะ
ก็ใส่ละ
บายเหรอ
ชานม
เอาขึ้นหน่อยเอาลงอ่ะ
อ๋อ
ลงนะ
เอามา
นอน
นี่ เอาก็เนาะ
แม่ยายถ่ายไหม
มันเหมาะนะลูก
ร้อยเล่นร้อยเกี่ยวเนี่ย
เนี่ยมาเลย
กินอะไรจ้ะอันนี้จะมูถัง
อืม
กินยังนะ
กินกุ้งมากินกุ้งกิน
ตาน้องเอ้ย
ตอนนี้เดี๋ยวหมูถานี่กุ้ง
อ๋อ
ปะปะไปกินบันนี้ปะปะไปกินอยู่นอกปะให้ เอ้ยกินนั่นนี่ปะเฮาปะ
ได้สิอยากไปให้มันกินแล้วนะจะได้มันก็เบื่อ เดี๋ยวมันก็เบื่อมันจะเกินกินเฮิงในปานใด
มันก็หือน้ำเขาเลย
อืม เอื้อยอ้ายมาแล้วเพิ่นดีใจ
โอ้ยมันแหลกที่ว่าในวังเวนเห็นบอก
อืมปลื้มแฮง ตื่นเต้นดีใจ
เอากุ้งมาได้ยังน้องน้ำมันลูก
แซ่บบ่ น้ำแซ่บบ่
ไปลูกไปนะ นี่นี่คืนนี้แหละ
ขอบคุณป้าดาด้วยที่เลี้ยงข้าววันนี้
ขอบคุณมากๆเลยพี่ดาที่เลี้ยงเขาเนาะ
จ้า
อิ่มแห้งมานี่อยู่ดีไม่แห้งนะพี่
น้องจีโน่น้องทิวขอบคุณป้าดาด้วยลูก
ขอบคุณในร้านนะครับคุณป้า
ไฟฟ้าเรื่อยๆไฟฟ้าเลย
เป็นเชิญ
รอบหน้าเลี้ยงหลานใหม่นะคุณป้า
มันเอื่อยสวยนะ
ที่สำคัญก็ให้กำลังใจคือเก่าเด้อพี่น้อง กับ สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ ที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เนาะ
อืมบ่มี
ให้กำลังใจเด้อครับเด้อ แล้วก็เสียใจนำครอบครัวผู้สูญเสีย เนาะ แล้วก็ยังให้กำลังใจคือเก่า ขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจบ้านสีเขียวตลอดมา สิบ่ไหวแล้วพี่น้อง สิหลับ สิหลับแล้ว น้ำเห็นยังวะ
เอามาพอพาไปไป
บักน้ำนี่ไม่เห็นยังวะ
ไปใช้เลย
พอพอพอไปใส่ลูกไป กินน้ำเออไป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 กินน้ำทิ้งก็ไป ไปไปพอพาไป
น้ำมีเป็นไง
มาแม่เอาออกผักนะแม่
มันบ่แม่นมันน้อยๆเด้อ
มามาเดี๋ยววันนี้เด้อไปแม่เอ้ยไปนั่งถ้าคุณเจ้านะบังเกิดมันอยากมา
บึ้งเด้
อืม
มันจึงสบาย
บ่ได้มาหน่อยไหม
โอ้ยสงฝนตก ไป
โอ้ยสามสี่หาหกหาวเลยเด้อ แซ่บบ่เด็กๆ พี่เทนอร่อยไหม น้องน้ำอร่อยไหมคะ
ในรอบหลายเดือน
พี่น้องน้องน้ำนะมันใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเด้อมันสูงจนเพียงบ่าเขาเลย มันสิสูงคือปลาหนึ่งมันเลยอีน้ำ
บอกว่ากินกินเยอะไม่ได้หรอกเดี๋ยวหุ่นไม่สวย
พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ เราสิไปหานอนก่อน ง่วงนอนเราบ่ไหวแล้ว ตาสิหลับแล้ว เรากินแล้ว กินข้าวกับแกงฮวงไข่ แกงฮวงไข่น่ะเบิดแล้วบ่ ถ้ายังบ่เบิดเอาใส่ตู้ไว้เด้อเด้อ อย่ามันบูดเด้อ เท่านี้นะทุกคน กินหลายๆจีโน่ จั่งสิได้มีแรง